ความทรงจำในวัยเด็กของผมอาจจะเลือนลางไปตามกาลเวลา แต่ภาพของงานวัดในวันนั้น ยังคงชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลย แสงสีส้มอุ่นๆของดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า ผสมกับแสงนีออนหลากหลายสีจากเครื่องเล่นและร้านค้า มาทำให้โลกของเด็กชายวัยเก้าขวบอย่างผมกลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์ ในตอนนั้น โลกของผมมันช่างง่ายดายและสดใส มีแค่ผมกับเพื่อนกลุ่มเล็กๆที่เติบโตมาด้วยกัน ความสุขของเราหาได้ไม่ยากเลย แค่ลูกชิ้นไม้ละบาทสองบาทหรือสายไหมฟูฟ่องที่พร้อมจะละลายในปาก แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับวันที่แสนวิเศษ จากนั้นพวกเราก็มาเล่นซ่อนแอบกัน การเป่ายิงฉุบก็เริ่มขึ้น แน่นอนว่าผมรอดตัวไปอย่างหวุดหวิด หวยไปออกที่เจ้าเอก เพื่อนตัวอ้วนที่วิ่งช้าที่สุดในกลุ่ม มันจึงต้องรับหน้าที่เป็นคนหาโดยปริยาย เสียงนับเลขของมันเริ่มต้นขึ้น หนึ่ง สอง สาม เสียงนั้นเหมือนเป็นสัญญาณปล่อยตัวนักกีฬา ทุกคนต่างวิ่งสุดชีวิตเพื่อหาที่ซ่อนที่ดีที่สุด ที่ที่คิดว่าจะไม่มีใครหาเจอ ผมวิ่งไปเรื่อยๆจนสุดเขตของงานวัด สมองกำลังคิดอย่างรวดเร็วว่าจะไปซ่อนที่ไหนดี แต่แล้วในวินาทีนั้นเอง สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นใครคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงที่ผมไม่เคยเห็นหน้าในหมู่บ้านมาก่อน เธอใส่ชุดกระโปรงสีขาวที่ดูเก่าและซีดกว่าเสื้อผ้าสีสดใสของเด็กคนอื่นๆในงาน แต่สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจกว่านั้นก็คือทิศทางที่เธอกำลังไป เธอกำลังมุ่งหน้าไปทางหลังวัด เขตต้องห้ามที่ผู้ใหญ่เตือนนักเตือนหนา ว่าอย่าเข้าไปเล่นใกล้ๆ โดยเฉพาะเวลาใกล้ค่ำ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรืออะไรดลใจผมก็ไม่ทราบได้ แทนที่จะหาที่ซ่อนของตัวเอง ผมกลับวิ่งตามเด็กคนนั้นไปห่างๆ แต่แล้วภาพที่ผมเห็นต่อมาก็ทำให้ผมต้องหยุดชะงัก แต่เหมือนว่าเธอตั้งใจ ตั้งใจที่จะลงไปในนั้น ในบ่อน้ำเก่าที่ถูกกลบไปแล้ว ผมจำได้ว่าเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดถึงบ่อน้ำนี่ แต่ผมก็ไม่เคยสนใจมันมาก่อนเลย ความคิดของเด็กชายวัยเก้าขวบ มันช่างตื้นเขินและบ้าบิ่น ในหัวใจของผมตอนนั้นคิดแค่ว่า นี่มันที่ซ่อนที่เจ๋งที่สุดเลยนี่ว่า ไม่มีทางที่เจ้าเอกจะหาเจอแน่ๆ เสียงของเจ้าเอกเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี ผมไม่ลังเลอีกต่อไป ผมวิ่งสุดฝีเท้าไปยังปากบ่อนั่น สัมผัสแรกที่จับแผ่นสังกะสีคือความเย็นเฉียบ และความรู้สึกสาของสนิมที่ติดมือ ผมออกแรงยกมันขึ้น และก็รีบหย่อนตัวลงไปในความมืดตื้นๆนั้นทันที พื้นดินข้างใต้เท้าผมนุ่มกว่าที่คิดมันเป็นดินร่วนที่ชื้นและเย็น กลิ่นดินกลิ่นหญ้าที่ถูกทับถมและกลิ่นอับๆของที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทลอยออกมาเตะจมูกผมทันที ในความมืดสลัวนั้นผมต้องใช้เวลาสักพักกว่าดวงตาจะปรับสภาพได้ จากที่เคยมองเห็นแสงเจิดจ้าของงานวัด ตอนนี้โลกของผมกลับลดแคบลง เหลือเพียงพื้นที่กลมๆแห่งนี้ แล้วผมก็ได้เห็นเธอ นั่งอยู่นิ่งๆในมุมที่มืดที่สุดของบ่อ เธอมองผมด้วยสายตาที่ผมอ่านไม่ออก มันไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความโกรธที่ผมบุกรุกเข้ามาในที่ซ่อนของเธอ มันเป็นสายตาที่เรียบเฉย เหมือนกับเธอรู้อยู่แล้วว่าผมจะต้องตามเธอลงมา
ที่โรงเรียนเราเพิ่งมีกีฬาสีไปเมื่ออาทิตย์ก่อน สนุกมากเลย เราได้เหรียญวิ่งผลัดด้วยนะ แล้วเธออยู่โรงเรียนอะไรหรือเปล่า
เราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนหรอก เราอยู่ที่นี่ตลอด
เหรอ อยู่แต่ที่นี่ไม่เบื่อแย่เหรอ อยู่คนเดียวตั้งนาน
ตอนนี้ไม่แล้ว มีเธออยู่เป็นเพื่อนไง
เราคุยกันไปเรื่อยเปื่อยผมเป็นฝ่ายชวนคุยซะส่วนใหญ่ ผมเล่าเรื่องที่โรงเรียนเรื่องเพื่อนๆเรื่องของเล่นชิ้นใหม่ที่พ่อเพิ่งซื้อให้ ส่วนทับทิมเธอเป็นผู้ฟังที่ดี เธอจะตอบคำถามสั้นๆด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไร กับรู้สึกสบายใจอย่างน่าประหลาดที่ได้ระบายเรื่องราวต่างๆให้ใครสักคนฟังในที่ลับๆแบบนี้ ผมไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ อาจจะสิบนาทีหรืออาจจะครึ่งชั่วโมง เสียงโลกภายนอกที่เคยได้ยินมันค่อยๆจางหายไปทีละเล็กละน้อย หรืออาจจะเป็นเพราะผมเองที่เริ่มไม่ได้ใส่ใจมาแล้ว อากาศเย็นๆและความมืดสนิทในบ่อมันช่างเชื้อเชิญให้พักผ่อนเหลือเกิน สายตาของผมเริ่มหนักอึ้งเรื่อยๆ หนักจนในที่สุดผมก็ต้านทานมันไม่ไหว ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรปลุกผม อาจจะเป็นเพราะความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาจนถึงกระดูกหรืออาจจะเป็นเพราะความเงียบ ใช่แล้ว ความเงียบที่ผิดปกติอย่างร้ายกาจ เสียงจอแจของงานวัดหายไปหมดแล้ว เสียงเพลงเสียงผู้คนทุกอย่างเงียบราวกับอยู่ในป่าช้า มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้งและน่าขนลุก ในตอนแรกผมยังงัวเงีย ผมคิดว่าตัวเองคงเผลอหลับไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นบางทีเพื่อนๆอาจจะยังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ก็ได้แต่ทำไมถึงได้เงียบขนาดนี้กันล่ะ ผมหันไปหาทับทิมที่นั่งเป็นเงาทะมึนอยู่ข้างๆ ความรู้สึกอุ่นใจที่เคยมีก่อนหลับตาแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นความรู้สึกเย็นเยียบอย่างน่าประหลาด และและและแสงประหลาดก็เริ่มสว่างขึ้นจากตัวของเธอ มันไม่ใช่แสงไฟฉายหรือว่าอะไรทั้งนั้นมันเป็นแสงสีเขียวหม่นๆที่น่าขยักขยง โอ้พระเจ้า ผมหวังว่าตัวเองจะตาฝาดไป ผมหวังว่าจะเป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้น ภาพของเด็กผู้หญิงที่นั่งคุยกับผมเมื่อครู่ได้หายไปแล้ว เหลือเพียงร่างที่เน่าเปื่อยพองอืดกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ที่ตายมาแล้วหลายวันลอยคลักคลุ้งจนผมแทบอาเจียนออกมา
มา มาอยู่กับเราไหม เราเหงา เรา เราเหงาเหลือเกิน มันเงียบ เหลือเกิน เวลาทุกคน กลับบ้าน ไปหมด
ผมใช้แรงทั้งหมดที่มี แรงที่มาจากการกลัวตาย ดันแผ่นสังกะสีนั่นให้ออกไป แสงจันทร์ที่ส่องลงมา ทำให้ผมเห็นภาพอุบาทนั่นชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกมันยิ่งตอกย้ำว่าผมไม่ได้ฝันไป ผมดึงตัวเองขึ้นจากหลุมนรกนั่นโดยไม่สนใจรอยขีดข่วนหรือว่าความเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้น ผมไม่กล้าหันหลังกลับไปมองเลย ผมวิ่ง วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งหนีจากสิ่งที่เรียกชื่อตัวเองที่เหมือนจะแว่วตามสายลมมาจากข้างหลัง ผมวิ่งตรงกลับบ้านเลย สถานที่เดียวที่ผมคิดว่าจะปลอดภัยที่สุดในตอนนั้น ผมไม่รู้ว่าตัวเองวิ่งมาถึงบ้านได้ยังไง ขาทั้งสองข้างมันก้าวไปเองโดยอัตโนมัติ ภาพความสยดสยองในบ่อน้ำนั้นยังคงติดตามผมทุกฝีก้าว จริงหัวใจของผมเต้นระรัวเหมือนกองสงครามอยู่ในอก ผมต้องการแค่ที่ที่ปลอดภัย ต้องการอ้อมกอดของแม่ผมต้องการให้ฝันร้ายนี่มันจบลงสักที วินาทีที่ผมเปิดประตูออก แสงไฟสีเหลืองนวลในบ้านสาดส่องมาที่ผม ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยว่าแสงไฟมันอบอุ่นและปลอดภัยเท่านี้มาก่อนในชีวิต ภาพใบหน้าของแม่ที่เต็มไปด้วยน้ำตาทำให้ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไปมาก มากกว่าแค่การที่ผมหนีผีออกมาจากบ่อน้ำผมเล่าเรื่องทุกอย่างที่จำได้ตั้งแต่เล่นซ่อนแอบการเจอทับทิมการลงไปในบ่อ การพูดคุยกันจนกระทั่งผมตื่นขึ้นมาแล้วเจอกับร่างที่น่าสยดสยองนั่น แต่ยิ่งผมเล่าพ่อกับแม่ก็ยิ่งมีสีหน้าที่ผมไม่เข้าใจมันไม่ใช่แค่สีหน้าของคนที่ฟังเรื่องผี แต่มันเป็นสีหน้าของความสับสน และความตกใจอย่างถึงขีดสุด สองวันสองคืน คำพูดของพ่อเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงบนศีรษะของผม มันจะเป็นไปได้ยังไงในความรู้สึกของผมมันเป็นเพียงแค่การงีบหลับสั้นๆในบ่อน้ำเย็นๆเท่านั้น แต่นี่มันหมายความว่า ขณะที่ผมกำลังพูดคุยอยู่อย่างสนุกสนานกับทับทิมในความมืดนั้นโลกภายนอกได้ผ่านวันเวลาไปถึงสองวันแล้วงั้นเหรอ เช้าวันต่อมาผมยังมีไข้รุ่มๆจากอาการหวาดผวาเมื่อคืน พ่อกับแม่ตัดสินใจพาผมไปหาหลวงพ่อที่วัดท่านเป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหมู่บ้าน ผมเล่าเรื่องทุกอย่างทั้งหมดให้ท่านฟังอีกครั้ง หลวงพ่อท่านไม่ได้พูดอะไรมากท่านเพียงแค่พยักหน้ารับฟังอย่างช้าๆก่อนจะเอ่ยปากบอกให้เราเดินตามท่านไป หัวใจของผมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เด็กผู้หญิงในรูปถ่ายขาวดำที่ซีดจางไปตามกาลเวลานั้น คือคนเดียวกับที่ผมเจอในบ่อน้ำนั่นคือคนเดียวที่แนะนำตัวกับผมว่า ชื่อทับทิม น่าเวทนานะโยม หลายปีก่อนในคืนวันงานวัดแบบนี้แหละ หนูทับทิมแกวิ่งเล่นแล้วพลัดตกลงไปในบ่อน้ำนั้น กว่าจะมีคนไปเจอก็สายไปเสียแล้ว หลังจากนั้นไม่นานพ่อแม่แกก็ย้ายไปจากที่นี่วิญญาณเลยยังคงติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปผุดไปเกิด หลังจากนั้นโลกของผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมจับไข้หลายวัน ผมกลายเป็นเด็กเงียบขรึมไม่กล้าออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเหมือนเคย ทุกครั้งที่มองไปทางหลังวัด ภาพของบ่อน้ำร้างกับใบหน้าที่เน่าเฟะของทับทิม จะย้อนกลับมาในหัวของผมเสมอ มันกลายเป็นบาดแผลที่มองไม่เห็นแต่มันฝังลึกอยู่ในใจ ของเด็กชายวัยเก้าขวบ หลายปีผ่านไป ผมโตขึ้น เรื่องราวในวันนั้นกลายเป็นเหมือนตำนานสยองขวัญประจำตัวที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังอีกเลยนอกจากครอบครัวและเพื่อนสนิทในตอนนั้น บางครั้งผมก็อดคิดไม่ได้นะว่า ถ้าวันนั้นผมไม่ได้อยากรู้อยากเห็น ถ้าผมเลือกที่จะซ่อนหลังพุ่มไม้เหมือนเด็กคนอื่นๆเข้า ชีวิตของผมจะเป็นอย่างไรกันนะ บาดแผลมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่ถูกซ่อนเอาไว้ใต้กาลเวลา รอวันที่ความทรงจำจะหวนกลับมาทักทายอีกครั้ง ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ทับทิมต้องการคืออะไร เธออาจจะแค่เหงา หรืออาจจะแค่อยากมีเพื่อนเล่นในสถานที่ที่เธอต้องติดอยู่ที่นั่นตลอดกาล หรืออาจจะเป็นความอาฆาตที่ต้องการจะดึงใครสักคนลงไปอยู่เป็นเพื่อนของเธอ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ผมก็ได้แต่หวังว่า ดวงวิญญาณของเธอ จะไปสู่สุคติเสียทีนะ ทุกครั้งที่ผมกลับมาที่นี่ ผมจะแวะมาหาเธอเสมอ ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นความรู้สึกสงสารและเห็นใจ และเพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองว่าโลกนี้ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบได้ และการเล่นซ่อนแอบในค่ำคืนนั้นได้สอนบทเรียนที่ทำให้ผม ไม่มีวันลืมไปตลอดกาล ผมรอดกลับมาได้แต่ส่วนหนึ่งของผม ส่วนที่เป็นความไร้เดียงสาของเด็กชายคนหนึ่ง ได้ถูกฝังทิ้งไว้ในบ่อน้ำแห่งนั้น ตลอดไป